สวัสดีครับผม พบกับช่องอีสานบ้านทุ่งนะครับ วันนี้ก็จะพามาชมหมากด้านหลังของบ้านนะครับ วันนี้ไม่ได้อยู่ที่สวนนะครับ มาที่บ้านมั่งนะครับ นี่นะครับหมาก หมากด้านหลังบ้านนี้จะให้ลูกตลอดทั้งปีเลยนะครับ ก็มีวิธีง่ายๆของเรานะครับ เผื่อใครสนใจ อยากลองอยากทำดูนะครับ ก็ปลูกไม่เยอะนะครับ ก็เลยดูแลได้ง่ายด้วยนะครับ ออกตลอดนะครับ เราก็ได้เก็บขายเรื่อยๆเลยครับครับสำหรับวิธีการของผมนะครับ ผมก็จะปล่อยน้ำออกจากท่อน้ำทิ้งจากบ้านนะครับ ปล่อยให้มันไหลมาตามทางตามแถวของหมากนะครับ ผมก็จะสลับไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากปล่อยมาฝั่งนี้พอสักวันสองวันนะครับ ก็จะเปลี่ยนมาเป็นอีกฝั่งหนึ่งสับไปสับมานะครับ หมากก็จะชุ่มน้ำแล้วก็ให้ผลผลิตตลอดเลยนะครับ ครับผมนี่ก็คือท่อน้ำทิ้งนะครับ ที่ไหลมาจากบ้านนะครับ เราก็ต่อต่อแป๊บลงมานะครับ ให้มันไหลมาตามทางที่เราต่อไว้นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ต้นหมากก็ชุ่มตลอดแล้วก็จะให้ผลผลิตตลอดด้วยเช่นกันนะครับ หลังจากฝั่งนี้ หลังจากฝั่งนี้ชุ่มเราค่อยมาเปลี่ยนมาฝั่งนี้มั่งนะครับ เขาก็จะให้ผลผลิตดีนะครับ สับกันไปครับ หลังจากแถวนี้เสร็จเราก็ไปหมากอีกแถวหนึ่งครับ สับกันไปสับกันมา ได้ผลนะครับผม ใครอยากลองไปใช้ก็ลองดูนะครับ นี่นะครับผม น้ำจาก ที่เราล้างจานซักผ้านะครับ มันก็จะไหลลงไปตามท่อแล้วก็ส่งต่อไปยัง ต้นหมากนะครับ ทำให้หมาก ออกลูก ตลอดทั้งปีนะครับ ก็ปลูกไม่กี่แถวครับสามแถวนะครับ ด้านหลัง บ้านนะครับ เพราะว่า เราเน้นไปปลูกอยู่ที่สวนมากกว่านะครับ นี่ครับผมหมาก ที่ ได้น้ำ จากท่อน้ำทิ้งรถนะครับมันก็ จะสมบูรณ์นะครับลูกดกแล้วก็ แต่ละต้นก็จะมีหลายแซง หลายรุ่นเลยนะครับคือ เยอะกว่า ต้นทั่วๆไปอยู่นะครับผม ต้นหนึ่งก็ หลายแซงมากนะครับผม ใครที่ปล่อยน้ำทิ้งแล้วก็ อยากลอง วิธีนี้ดูบ้างก็ ลองไปทำดูนะครับผม ใช้ดีนะครับขอบอกต่อ